สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูผึ้งนะคะ วันนี้นะคะครูผึ้งจะพาเด็กๆนะคะทำแบบทดสอบตามตัวชี้วัดรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆเตรียมแบบทดสอบรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของภาคเรียนที่2นะคะ ปีการศึกษา 2564 นะคะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ข้อสอบนะคะมีทั้งหมด 2 ตอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ 1 กันก่อนนะคะ ตอนที่ 1 จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวมี 10 ข้อ 10 คะแนนนะคะ มีช้อย 3 ตัวเลือกก็คือกอไก่ ขอไข่ และคอควาย เด็กๆสามารถเลือกตอบได้ 1 ข้อ 1 ตัวเลือกเท่านั้นนะคะ เด็กๆ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 รูปใดเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปใดเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆสามารถดูรูปข้อกอไก่ ขอไข่ และคอควายแล้วตอบลงได้เลยค่ะ ข้อที่ 2 ดูรูปตามคุณครูนะคะ จากรูปคือรูปอะไร จากรูปคือรูปอะไร กอไก่ สามเหลี่ยม ขอไข่ สี่เหลี่ยม คอควาย ห้าเหลี่ยม เด็กๆกากบาทลงในแบบทดสอบได้เลยนะคะ ข้อที่ 3 สี่เหลี่ยมช่องใหญ่ สี่เหลี่ยมช่องกลาง สี่เหลี่ยมเล็ก สี่เหลี่ยมใหญ่ สี่เหลี่ยมกลาง สี่เหลี่ยมเล็ก ดูรูปพร้อมกับคุณครูผึ้งนะคะ จากแบบรูปมีความสัมพันธ์ในลักษณะใด จากแบบรูปมีความสัมพันธ์ในลักษณะใด กอไก่ ขนาด ขอไข่ สี คอควาย รูปร่าง ข้อที่ 4 นะคะ เด็กๆดูรูปตามครูผึ้งนะคะ สี่เหลี่ยม หัวใจ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม หัวใจ สามเหลี่ยม คำถามก็คือ แบบรูปซ้ำถัดไปคือข้อใด แบบรูปซ้ำถัดไปคือข้อใด กอไก่ หัวใจ สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม ขอไข่ สี่เหลี่ยม หัวใจ สามเหลี่ยม คอควาย สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม หัวใจ ข้อที่ 5 นะคะ จำนวนใดอยู่ระหว่าง 72 กับ 77 จำนวนใดอยู่ระหว่าง 72 กับ 77 กอไก่ 71 ขอไข่ 75 คอควาย 79 ข้อที่ 6 ข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อใดไม่ถูกต้อง กอไก่ 39 เท่ากับ 30 บวก 9 ขอไข่ 99 เท่ากับ 90 บวก 9 คอควาย 69 เท่ากับ 90 บวก 6 ข้อที่ 7 นะคะ ข้อใดเป็นการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย ข้อใดเป็นการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย กอไก่ 32 48 72 85 ขอไข่ 95 82 63 43 คอควาย 29 41 90 53 ข้อที่ 8 นะคะเด็กๆ ข้อใดไม่ถูกต้อง กอไก่ 95 มากกว่า 59 ขอไข่ 32 มากกว่า 23 คอควาย 72 มากกว่า 91 ต่อมานะคะเด็กๆ ดูภาพตามคุณครูนะคะ จากรูปนะคะใช้ตอบคำถามข้อที่ 9 กับข้อที่ 10 นะคะ จากรูปจะมีลุงทวี มีป้าตอง มีก้อย มีหมอกนะคะ ข้อที่ 9 จากรูปใครสูงที่สุด เด็กๆดูรูปประกอบได้เลยนะคะ รูปเมื่อสักครู่นี้นะคะ จากรูปใครสูงที่สุด กอไก่ ลุงทวี ขอไข่ ก้อย คอควาย ป้าตอง ข้อที่ 10 นะคะ จากรูปใครสูงกว่าป้าตอง เด็กๆย้อนกลับไปดูรูปที่ครูผึ้งให้ดูนะคะ ใช้ตอบคำถามข้อที่ 9 กับข้อที่ 10 นะคะ แล้วเอามาตอบคำถามนะคะ ข้อที่ 10 จากรูปใครสูงกว่าป้าตอง กอไก่ ลุงทวี ก้อย ขอไข่ ลุงทวี หมอก คอควาย ก้อย หมอก ต่อมานะคะเด็กๆเป็นตอนที่ 2 นะคะ ตอนที่ 2 จงวาดรูปแสดงคำตอบให้ถูกต้องนะคะ มี 5 ข้อ 5 คะแนนนะคะ ข้อที่ 1 รูปสามเหลี่ยม เด็กๆวาดรูปสามเหลี่ยมลงได้เลยนะคะ ข้อที่ 2 รูปสี่เหลี่ยม ข้อที่ 3 วงกลม ข้อที่ 4 วงรี ข้อที่ 5 ทรงกระบอก ผ่านไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับแบบทดสอบตามตัวชี้วัด รายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ตรวจสอบความเรียบร้อยของข้อสอบ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อ ชั้นเลขที่ให้ครบถ้วนนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ โชคดีในการทำแบบทดสอบนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ